ยอดชาย เมฆสุวรรณ ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2485 ที่จังหวัดราชบุรี ส่วนสูง 183 เซนติเมตร ชื่อจริงวิเชียร เมฆสุวรรณ การศึกษาปริญญาตรีจากคณะบริหารการตลาด วิทยาลัยการค้า ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ก่อนที่จะได้มาเป็นดาราเป็นนักแสดง ท่านทำงานที่บริษัทบาจาในตำแหน่งออกแบบตกแต่งตู้โชว์จัดดิสเพลย์ ยอดชายเข้าสู่วงการในปี 2513 จากการชักนำของสุคนเคี้ยวเหลี่ยมดาวตลก ได้พบเจอยอดชายขณะเป็นเซลแมน ขายรองเท้าที่สยามสแควร์ เห็นยอดชายแล้วก็พอใจในความหล่อสูงใหญ่ หุ่นก้านดีมาดแมน สุคนได้พาไปแนะนำให้กับผู้สร้างหนังหลายคน ต่อมาอัมพรประทีปเสนผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ จึงให้ยอดชายแสดงเป็นพระเอกในภาพยนตร์เรื่องน้ำใจพ่อค้า เรื่องแรกก็ดังและแจ้งเกิดเลยนะครับท่านผู้ชม ท่านเก่งและมีความสามารถด้านการแสดง จากนั้นก็มีผลงานตามมามากมาย และดังเป็นพระเอกยอดชาย เมฆสุวรรณ พูดถึงความดังความนิยมในตัวของยอดชายจากข้อมูลที่พอประเมินได้ ท่านอยู่ในอันดับที่ 8 ของพระเอกในยุค 2500 ไปจนถึง 2530 ดังที่สุด มีผลงานแสดงมากที่สุด แฟนหนังชอบที่สุดในยุคนั้น นี่เป็นการประเมินจากข้อมูลที่เรารวบรวมได้จากที่ต่างๆ ประเมินจากที่ได้ชมผลงานที่ท่านแสดง ประเมินจากกระแสที่แฟนหนังชอบนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีข้อมูลหรือมีการประเมินที่ต่างไปจากนี้ก็ได้นะครับลำดับที่เราประเมินได้ดังนี้ลำดับที่ 1 มิตรชัยบัญชา ช่วงที่มิตรดังมากๆก็คือปี 2505 ไปจนถึง 2513 และอยู่ในความทรงจำของแฟนหนังตลอดกาล ปีที่มิตรมีงานแสดงมากที่สุดก็คือปี 2511 จำนวน 71 เรื่องในปีเดียวรวมผลงานที่มิตรแสดงจากแหล่งข้อมูลที่เรารวบรวมได้จำนวนกว่า 300 เรื่อง ลำดับที่ 2 สมบัติเมธานี ในปีพ.ศ. 2519 เป็นปีที่มีหนังแสดงมากที่สุดของชีวิตการแสดงจำนวน 54 เรื่องในปีเดียว จากปี 2508 ไปจนถึง 2525 เป็นช่วงที่ดังมากๆรวมผลงานแสดงกว่า 617 เรื่อง สมบัติเมธานีได้ยุติการแสดงขณะอายุ 80 ปี เพราะแสดงต่อไม่ไหวแล้ว และก็ดังตลอดกาลลำดับที่ 3 สรพงษ์ชาตรี เริ่มดังจากหนังเรื่องสัตว์มนุษย์ เมื่อปี 2519 จากปี 2519 ก็ดังสุดๆ จนถึงปี 2539 แล้วก็ดังตลอดกาล ปีที่มีงานแสดงมากที่สุดก็คือปี 2526 จำนวน 61 เรื่อง รวมหนังที่สรพงษ์แสดงมากกว่า 590 เรื่อง ลำดับที่ 4 กรุงศรีวิไล ช่วงที่กรุงศรีวิไลดังมากๆก็คือระหว่างปี 2515 ไปจนถึง 2531 ดังอยู่นาน 16 ปี ผลงานที่รวบรวมได้จำนวนกว่า 229 เรื่อง ท่านผู้ชม หากกรุงศรีวิไลไม่เว้นวรรคจากการแสดง ท่านก็จะมีผลงานมากกว่านี้ นั่นก็คือช่วงที่ไปถ่ายทำหนังเรื่องรักข้ามโลกที่สหรัฐอเมริกาอยู่หลายเดือน ก็ทำให้ผู้สร้างหนังหลายรายต้องรอเก้อทั้งที่มีคิวแสดงอยู่แล้ว พอกลับจากสหรัฐ ผู้สร้างหนังก็งอนไม่จ้างให้แสดงไปซะอย่างนั้นแหละครับทำให้กรุงว่างเว้นจากการแสดงไปพักใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม ลำดับที่ 5 ไพโรจน์ใจสิงห์ ดังมากปี 2515 ไปจนถึง 2531 ดังนาน 16 ปี ปีที่มีงานแสดงมากที่สุดคือปี 2519 จำนวน 26 เรื่องในปีเดียว รวมผลงานแสดงจำนวนกว่า 204 เรื่อง ลำดับที่ 6 นาคภูวนัย ดังมากๆระหว่างปี 2516 ไปจนถึง 2527 ดังอยู่นาน 11 ปี ปีที่มีผลงานแสดงมากที่สุดของนาคภูวนัยก็คือ 2526 จำนวน 16 เรื่อง ผลงานที่รวบรวมได้จำนวนกว่า 91 เรื่อง ลำดับที่ 7 คันชิต ขวัญประชา ดังปี 2513 ไปจนถึง 2532 ดังอยู่นาน 20 ปีเลยล่ะครับท่านผู้ชม คันชิตดังจากหนังเรื่องอินทรีทอง ปี 2513 ในบทอินทรีแดงตัวปลอม พอมิตรเสียชีวิตคันชิตก็ดังมาแทนที่ เป็นพระเอกรุ่นน้องที่มิตรปั้นขึ้นมา ในปี 2514 มีหนังแสดงมากที่สุดจำนวน 21 เรื่อง รวมผลงานจำนวนกว่า 154 เรื่อง คันชิตได้แสดงคู่กับเพชราแทนมิตร เป็นคู่ขวัญคันชิตเพชราอีกคู่หนึ่ง ลำดับที่ 8 ยอดชัย เมฆสุวรรณ ช่วงที่ยอดชัยดังมากๆ ระหว่างปี 2514 ไปจนถึงปี 2522 ดังอยู่นาน 9 ปี ปีที่มีงานแสดงมากที่สุดก็คือปี 2517 จำนวน 22 เรื่อง รวมผลงานแสดงที่รวบรวมได้จำนวน 143 เรื่อง เรื่องล่าสุดที่แสดงก็คือ 6.66 ตายไม่ได้ตาย ปี 2553 ตัวอย่างหนังดังสร้างชื่อเสียงให้กับยอดชัย น้ำใจพ่อค้า พรุ่งนี้ฉันจะรักคุณ หนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์และอื่นๆ ลำดับที่ 9 ชัยยาสุริยัน ดังนานประมาณ 13 ปี ช่วงปีที่ดังของชัยยาก็คือตั้งแต่ปี 2504 ไปจนถึง 2516 ปีที่มีผลงานแสดงมากที่สุดก็คือปี 2508 จำนวน 14 เรื่อง รวมผลงานที่แสดงจำนวนกว่า 112 เรื่อง นางเอกคู่ขวัญของยอดชัย เมฆสุวรรณก็คือภาวนาชนะจิต มีผลงานที่แสดงคู่กันอยู่หลายหลายเรื่องเลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวพ่อแง่แม่งอนกุ๊กกิ๊ก อย่างนั้นแหละครับ เช่นพรุ่งนี้ฉันจะรักคุณเป็นต้น ยอดชัยชอบศิลปะวาดรูปและงานปั้นรูปเป็นอย่างมาก และท่านก็มีฝีมือทางด้านนี้ด้วย จึงได้สร้างพิพิธภัณฑ์บันเทิงไทย ชื่อว่ายอดชัย เมฆสุวรรณ Museum of Art ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ในรูปคฤหาสน์ยุโรป ตั้งอยู่สุดถนนบรมราชชนนี มุ่งหน้าไปยังจังหวัดนครปฐม เป็นผู้ริเริ่มปั้นหุ่นขี้ผึ้งของนักแสดงไทยในอดีต ผลงานปั้นรูปหล่อสำริดจำนงรังสิตกุล ผู้บุกเบิกโทรทัศน์ไทย ได้จัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์การกระจายเสียงที่กรมประชาสัมพันธ์เมื่อปี 2556 ยอดชัยได้ปั้นรูปของตนเองไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ด้วยนะครับท่านผู้ชม ท่านเก็บหนังเก็บงานต่างๆของท่านไว้ในบั้นปลายชีวิตของท่าน ลูกชายของยอดชัยได้พูดไว้ตอนหนึ่งว่า ท่านพ่อได้บรรเลงศิลปะที่เป็นเสมือนการสอน ให้มนุษย์รู้ถึงการเกิดแก่เจ็บตาย ชาติหนึ่งมันแป๊บเดียว เหมือนน้ำค้างบนยอดหญ้า เหมือนคลื่นกระทบฝั่งกระพริบตาเดียวก็ถึงคาด ท่านบอกว่ามันต้องฝากอะไรไว้ให้โลกนี้ ถ้าไม่ฝากมันก็เสียทีที่เกิดมา ท่านผู้ชม ยอดชัยได้พูดอยู่ตอนหนึ่งว่า ครั้งที่มีการประกวดพระเอก 8 คน หลังจากมิตรชัยบัญชาเสียชีวิตไปแล้ว กรรมการเขาว่าเราเนี่ยสูงกว่าเขาหมด เขาก็เลยเอาผมไปเล่นหนัง ผมเข้ามาในวงการ ผมไม่ประมาท ผมยังทำตัวเหมือนเดิม ไม่ได้เห่อเหิมทะเยอทะยาน มีเจ้ายศเจ้าอย่างเหมือนกับคนอื่นทั่วไป เพราะรู้ว่าคนเรามีขึ้นมีลง มีเกิดก็มีดับ ดาวบนท้องฟ้าที่มันสุกสกาว อยู่มันก็ต้องล่วง มันมีอายุไขของมัน เพราะฉะนั้นมึงอย่าลืมตัว มึงก็เป็นไปตามเหตุการณ์ต่างๆ อยู่อย่างระมัดระวังแล้วไม่ประมาท ครับก็เป็นข้อคิดที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับ รางวัลและการได้รับการเชิดชูเกียรติ ได้รับรางวัลพิฆเนศสาขานักแสดงเกียรติยศ คู่สมรสสมทวินเมฆสุวรรณ ได้เสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ปี 2562 สาเหตุของการเสียชีวิตนั้น ก็คือเส้นเลือดในสมองแตกเฉียบพลัน เสียชีวิตกะทันหัน ขณะอายุ 73 ปี มีบุตรชาย 3 คน ดังนี้นะครับ วงสมถักเมฆสุวรรณ วัฒนคมเมฆสุวรรณ สมวิชัยเมฆสุวรรณ ก่อนที่ยอดชาย เมฆสุวรรณจะเสียชีวิต เคยเป็นความดันเบาหวาน ท่านชอบทานคากิ ชอบทานอะไรมันๆ ชอบทานขนมหวานๆมากๆ นี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีไขมัน อุดตันในส่วนต่างๆของร่างกายก็ได้ จากที่ลูกชาย เล่าให้ฟังนะครับคำพูดของลูกชาย คุณพ่อท่านพูดก่อนที่ท่านจะเสียว่า มันเกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไร ถ้าจะตายตอนนี้ก็ไม่กลัว ท่านไม่ห่วงอะไรแล้ว ไม่อยากได้อะไรอีก ท่านปล่อยวางทุกอย่าง อย่างเดียวที่ท่านพูดคืออยากจะกลับบ้าน อยากกลับไปพักผ่อนที่บ้าน ท่านไม่ได้สั่งเสีย หรือพูดอะไรไว้เลย คำสอนต่างๆท่านจะพูดให้เราซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ความภูมิใจของลูกต่อพ่อ มันอยู่กับจิต ในทุกๆวัน เราเลยต้องดูแลเขาอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นถุงเท้ากางเกง หลังจากที่แม่เสียไปแล้ว ลูกๆก็ต้องดูแลแทนแม่ ปณิธานท่านแน่วแน่มาก ท่านบอกเราตั้งแต่เด็กว่า พ่อโตมากับวัด ปู่นำพ่อมาฝากไว้กับหลวงปู่ พ่อมีชีวิตทุกวันนี้ได้เพราะพระให้ข้าวพ่อกิน ท่านก็บอกว่าท่านจะตอบแทนพระพุทธศาสนา ตอบแทนวงการบันเทิง ตอบแทนประเทศชาติ และผู้มีพระคุณทุกๆคน ยอดชาย เมฆสุวรรณ เสียชีวิตอย่างสงบด้วยอาการภาวะหัวใจขาดเลือด เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2568 เวลา 21:39 น.ที่โรงพยาบาลสิริราช กรุงเทพมหานคร สิริอายุ 82 ปี มีการประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดมกุฏกษัตริย์ กรุงเทพมหานคร ครับ ให้ความบันเทิง ให้ความรู้ เน้นคุณภาพ คือนโยบายของพาเจริญ ขอบคุณที่ติดตามช่องพาเจริญ สวัสดีครับ